โอเค นักเรียนเดี๋ยวคุณครูเริ่มสอนเลยนะลูกนักเรียนมองเห็นบนหน้าจอไหมเอ่ย
เห็นครับ
เห็น
เห็นครับ
โอเค วันนี้เราจะเรียนกันต่อนะคะ เรื่องการทำนายผลลัพธ์กับการแก้ปัญหาบนหน้าจอนักเรียนเห็นอะไรบ้างบอกสิ่งที่นักเรียนเห็นมา อะไรก็ได้คนละหนึ่งอย่างเร็วๆ
ปลาฉลาม
ปลาฉลามคนอื่นเห็นอะไรอีกคะ
เป็ด
กล่องสมบัติค่ะ
มีกล่องสมบัติมีอะไรอีกลูก
แผนที่ครับ
แผนที่
สมอหมี
มีอะไรอีกนะ
เป็ดก็มีนกครับ
มีนกมีอะไรอีกลูก
มีสมอเรือ
สมอ
เรือครบยัง เห็นครบทุกอย่างยัง
มีเหรียญครับ
มีเหรียญด้วย โอเค
มีว่างเปล่า
อ๋อมีช่องว่างเปล่าด้วยอ๋อโอเค ใช่ใช่มีอะไรอีก ครบยัง
หมีค่ะ
เปลือกหอย
มีเปลือกหอย มีตัวหมีด้วยนักเรียนเดี๋ยวนักเรียนดูบนหน้าจอนะคะ นักเรียนเห็น A B C D E ไหมคะ
เห็นครับเห็นครับ
มันจะคล้ายๆกับช่องเซลล์ที่เราเรียนในโปรแกรม Excel เนอะเหมือนปะ
เหมือนค่ะ
เหมือนเพราะว่ามันจะอยู่ฝั่งเดียวกันนั่นแหละทีนี้เราจะมีแผนที่ให้มีตารางให้นักเรียนในการเดิน โจทย์อยู่ด้านล่างเดี๋ยวคุณครูอ่านโจทย์ให้นักเรียนฟังนะคะ โจทย์เขาบอกว่าจะพายเรือเก็บสมบัตินะคะ โดยจะเก็บหีบสมบัติถ้าสมมุติว่าเดินทางผ่านปลาฉลามเนี่ย สมมุติว่าเราเก็บได้เท่าไหร่ และเราไปเดินผ่านฉลาม เราจะเสียหีบสมบัติไป1หีบ โจทย์ข้อนี้ถามว่าเมื่อสิ้นสุดการเดินทางแล้ว เรือจะมีสมบัติกี่หีบ เวลาเดินนักเรียนดูก่อนว่าตัวไหนเป็นตัวเริ่มต้น ตอนนี้ตัวที่เราจะใช้ในการเดินก็คือตัวหมีที่ใส่หมวกหมีที่ใส่หมวกอยู่ช่องอะไรคะ
E2 ครับ
E2 โอเคเก่งมาก เพราะฉะนั้นนักเรียนค่อยๆตอบคุณครูนะ วันนี้เราจะเรียนกันแผนที่แค่2อันเอง อันดับแรกหมีอยู่ตรงนี้อยู่ช่อง E2 เดินขึ้นหมีตัวนี้จะไปอยู่ที่ช่องอะไรเอ่ย
E1 ครับ
E1 คุณครูจะใส่เป็นตัวเลขไว้ นักเรียนเห็นตัวเลขไหม
เห็นครับ
อันนี้คือเดินขึ้น
ครับ
เดินขึ้นเสร็จแล้วคำสั่งต่อมาบัตรคำสั่งต่อมาให้ทำอะไรเอ่ย
เก็บสมบัติครับ
เก็บสมบัติ เพราะฉะนั้นแปลว่าตอนนี้เราเก็บหีบสมบัติได้กี่หีบแล้ว
2
เอ้ยได้กี่หีบดูในช่องสิมันมีกล่องกี่กล่อง มีกี่หีบ
หนึ่งกล่องครับ
มีแค่หนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเก็บหีบสมบัติได้1หีบแล้วต่อไปคำสั่งบัตรคำสั่งต่อมาบอกให้เราเดินไปที่ไหนคะ
เดินลง
เดินลงเราจะกลับไปอยู่ที่ช่องอะไรเหมือนเดิม
E2 ครับ
E2 โอเค นักเรียนหนูค่อยๆตอบตามนะ คุณครูจะได้รู้ว่าหนูเข้าใจแล้ว แล้วพอเดินลงเสร็จแล้วเราเดินลงอีกตอนนี้เราอยู่ช่องอะไรเอ่ย
E3
E3 บัตรคำสั่งต่อมาบอกว่าให้เราเก็บสมบัติ ตอนนี้เรามีสมบัติอยู่กี่หีบแล้วเนี่ย
สามหีบครับ
3 หีบคำสั่งต่อไปให้เราทำอะไรลูก
เดินลงครับ
เดินลงครับ
เดินลงเราเดินลงและเราผ่านปลาฉลามไหม
ผ่านครับ
ผ่านโจทย์บอกว่าถ้าผ่านปลาฉลามจะเสียหีบสมบัติ1หีบผ่านปลาฉลามตอนนี้แสดงว่าเราเหลือกี่หีบ
สองหีบ
สองหีบครับ
เราเดินต่อไปเรื่อยๆเขาให้เราเดินไปทางซ้ายเดินไปทางซ้ายเราจะไปอยู่ช่องอะไรคะ
แผนที่ครับ D4 ครับ
D4 ครับ
นักเรียนเวลาหนูเรียกอ่ะหนูต้องเรียกเป็นช่องให้มันถูกนะคะถ้าอย่างสมมุติเพื่อนบอกว่าอันนี้คุณครูสอนนะไม่ได้ว่าอะไรนะคะสมมุติว่าหนูบอกว่าเอ้ยไปอยู่ช่องแผนที่ถ้าเกิดสมมุติว่าในแผนในตารางอ่ะมันมีแผนที่10อันหนูตอบว่าไปอยู่ในช่องแผนที่เพื่อนจะรู้ไหมว่าแผนที่ต้องไปอยู่ช่องไหนเพราะมันมีเยอะถูกไหมคะแต่ถ้าสมมุติบอกว่าเดินซ้ายแล้วไปอยู่ช่อง D4 D4 มันมีช่องเดียวหรือมันมีหลายช่อง D4 อ่ะมันจะมีช่องที่เป็นแผนที่ช่องเดียวอย่างช่องขึ้นมามันก็จะไม่ใช่ D4 แล้วถูกไหมมันจะมีอยู่แค่ช่องเดียวเพราะฉะนั้นเวลาเรียกชื่อช่องให้มันถูกด้วยนะคะ อ่ะเดินซ้ายแล้วก็เก็บสมบัติสรุปว่าเราเก็บสมบัติได้ทั้งหมดกี่หีบ
สองหีบ สองหีบครับ
2 หีบอ่ะแล้วที่นักเรียนเดินมาตะกี้นี้อันสุดท้ายมันเดินซ้ายแล้วบอกให้เก็บสมบัติอ่ะ7กับ8อ่ะ7บอกว่าให้เดินซ้ายถูกไหม8ให้เก็บสมบัติใช่เปล่า
ครับ
อ่ะสรุปว่าคุณครูไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะคุณครูถามว่าสรุปว่าเรือเนี่ยเก็บสมบัติได้กี่หีบ
สองครับ
2
สองหีบกับจดหมายหนึ่งแผ่นค่ะ
ก็ใช่แต่ว่าโจทย์อะถามแค่ว่าได้สมบัติกี่หีบหนูก็ตอบแค่2หีบเพราะว่าไอช่อง D4 อะมันใช่สมบัติไหมลูก
ไม่ใช่ครับ
มันไม่ใช่เพราะฉะนั้นมีป้ายบอกว่าให้เก็บสมบัติเราก็ไม่ต้องไปเชื่อสมมุติบอกให้เก็บสมบัติก็ช่องนี้มันไม่มีสมบัติก็แสดงว่าเราเก็บได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เก็บไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนลองเดินอะนักเรียนลองดูด้วยนะว่าเอ้ยช่องนี้มันมีสมบัติให้เก็บจริงๆหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเก็บโอเคไหมคะเรามาดูอีกข้อหนึ่ง
ไม่ได้ครับ
เฉลยอยู่ด้านล่าง2หีบต่อไปเรามาดูอีกข้อหนึ่งเป็นโจทย์ข้อเดียวกันเป็นโจทย์ข้อเมื่อกี้เลยแต่คุณครูเปลี่ยนบัตรคำสั่งนักเรียนเดี๋ยวคุณครูขึ้นตัวเลขให้นะแล้วนักเรียนบอกคุณครูว่าคุณครูเปลี่ยนที่เลขไหนคุณครูให้นักเรียนดูตัวเลขก่อนแล้วบอกคุณครูว่าครูเปลี่ยนที่ตำแหน่งไหนเอาด้านบนเทียบกับด้านล่างนะลูก
เปลี่ยนที่ตำแหน่งเลข6ค่ะ
อย่างเดียวใช่ไหม
เป็นที่ตำแหน่ง6 7 8ครับ
6 7 8 โอเคเก่งมากเปลี่ยนที่ตำแหน่ง6
6 7 8 ครับ
7 8นักเรียนว่าเมื่อกี้เนี้ยคำสั่งด้านบนก็คือเป็นคำสั่งที่เราตอบเมื่อกี้ก็คือเหลือสมบัติทั้งหมด2หีบทีนี้คุณครูเปลี่ยนบัตรคำสั่งใหม่นักเรียนว่าคำตอบจะตอบเหมือนเดิมไหม
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่
ไม่ค่ะ
แล้วคำตอบต้องตอบว่าอะไรเดี๋ยวลองเดินดูก่อนนะเปลี่ยนตรงนี้3อันถูกไหมคะก็ถูกต้องแล้วอย่างที่นักเรียนบอก มีเดินขึ้น อ่ะหมีอยู่ตรงนี้เดินขึ้น ต่อไปเก็บสมบัติ ตอนนี้เรามีสมบัติกี่หีบ
หนึ่ง
หนึ่งหีบครับ
1 เสร็จแล้วเดินลงมา มาช่องเดิม เดินลงอีก แล้วก็เก็บสมบัติ ตอนนี้มีสมบัติ
สามหีบครับ
สาม
3 ต่อไปเลข 6 เราไม่เดินผ่าน E เราไม่เดินไปที่ E 4 แล้ว เราเดินไปที่ D 3 แทน เสร็จแล้วบอกให้เดินซ้ายแล้วเก็บสมบัติ มีสมบัติให้เก็บไหมคะช่องนี้ มีเปล่า
ไม่มีครับ
ไม่มี แล้วก็เดินลง สรุปว่า เหลือสมบัติกี่หีบ
สามหีบ
สาม
สาม
ครับ
หีบครับ
หีบ
3 หีบ เวลานักเรียนลองดูว่าเขาบอกว่าเดินผ่านปลาฉลาม ไม่ใช่ว่าผ่านข้างบนช่องหรือว่าด้านข้างช่องนะคะ ต้องผ่านไปที่ช่องนั้นเลย ก็คือไปเดินไปที่ช่องนั้นน่ะ เราถึงจะเรียกว่าผ่าน โอเคไหมคะ แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้เดินมาที่ช่องนี้เลย เพราะฉะนั้นสมบัติเราก็จะอยู่เท่าเดิม โอเคไหม เนื้อหาวันนี้มีแค่นี้เอง ง่ายไหม
ง่ายครับ
ง่ายครับ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวคุณครูให้ดูแบบฝึกหัดก่อนที่เราจะทำวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูเปิดให้ดูแป๊บหนึ่ง โอเค เห็นใบงานหรือยังลูก
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
ไปแล้วครับ
เห็นแล้ว
ครับ
อ่ะ โอเค อันนี้เป็นเหมือนเมื่อกี้เลย เป็นโจทย์แบบเดียวกัน คล้ายๆกัน นักเรียนลองดูนะคะว่าคำตอบที่คุณครูต้องการเนี่ย คุณครูให้ตอบอะไร อย่างอันนี้คุณครูเขียนว่าตอบเฉพาะชื่อช่องหรือว่าชื่อเซลล์ นักเรียนก็ดูก่อนว่าตัวหมีที่ใช้ในการเดินทางอ่ะ อยู่ช่องอะไร อยู่เซลล์อะไร ตอนนี้หมีอยู่ช่องไหนคะ
A5 ครับ
A5
A5 ครับ
หนูก็ลองเดิน เวลาเดินให้เดินจากทางซ้ายไปทางขวา แล้วก็จากด้านบนลงด้านล่างนะคะ เราก็จะเริ่มตั้งแต่เดินขวา เดินขึ้น เดินขึ้น มาบรรทัดที่2 เดินขึ้น เดินขึ้น แล้วเดินขวา แล้วก็ไปเดินขวาและเดินลง ลำดับการเดินจะเป็นแบบนี้นะคะ หนูเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เข้าใจ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะ โจทย์ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะมีเงื่อนไขขึ้นมาเรื่อยๆ อย่างเงื่อนไขเนี้ยก็คือเดินเฉยๆ ไม่ได้เก็บสมบัติ แต่อันเนี้ยมีการเก็บสมบัติด้วย หรือนักเรียนต้องสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราเดินเฉยๆ คือเดินผ่านอะแต่คำสั่งไม่มีให้เก็บสมบัติ แปลว่าเราจะเก็บได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ ถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่า เดินซ้าย เดินซ้าย แล้วบังเอิญไอ้เดินซ้ายอ่ะ มันไปเจอกล่อง ไปเจอหีบสมบัติอ่ะ แต่มันไม่มีคำสั่งเก็บสมบัติ หนูก็เก็บไม่ได้นะ เพราะว่าคำสั่งมันไม่มีให้เก็บ โอเคไหมคะ หนูต้องอ่านโจทย์ดีๆ โจทย์วันนี้จะมีทั้งหมด 6 ข้อด้วยกัน ถ้าอย่างเป็นข้อ 6 โจทย์ก็จะเยอะหน่อย ลองคิดว่าทำ อันนี้ให้ตอบเฉพาะตัวเลขนะ อันนี้ก็จะเป็นข้อ 6 อันนี้จะยาวหน่อย หนูก็ไล่จากซ้ายไปขวา แล้วก็จากบนลงล่างเหมือนเดิม เนี่ย วันนี้แบบฝึกหัดมีแค่นี้ แล้วก็ที่สำคัญ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ วิธีการส่งคุณครูไม่ย้ำแล้วนะ เพราะว่าอธิบายไปหลายรอบแล้ว โอเค วันนี้ทำได้ไหมเอ่ยทำได้ไหมเร็ว
ได้ครับ
จะปล่อยให้ไปทำแล้ว
ค่ะ ครับ
โอเคลูก